Dream League Soccer 17 โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ เคนกดี้คุงนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่นะครับผมที่ชื่อว่า Dream League Soccer 17 นะครับผม อ้าวอันนี้ยังไม่จบเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยก่อน เริ่มกันเลยนะครับผม เกมนี้นี่เป็นเกมในตำนานเป็นเกมมันไม่ใช่ในตำนานหรอกมันก็เป็นเกมนานแล้วไม่ใช่ในตำนาน มันแบบ แบบ คือมันก็คล้ายๆฟีฟ่านะฟีฟ่าใน อันเนี้ยอะไรอะ ในคอมกับในโทรศัพท์อะครับ มันก็เหมือนกันแหละแต่อันนี้มันก็มีข้อเสียกับข้อดีแตกต่างกันแล้วแหละ ข้อดีกับข้อเสียมันก็คล้ายๆกันนะครับผม นี่มาแล้วผมยิง แต่นี้น่าจะบังคับยากกว่านะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพากย์เสียงฟุตบอลด้วยกันเลยนะครับผม ดูมันขยับ <laughs> ดูมันขยับอะ มาแล้วมาแล้ว เหมือนเสียงกูจะแปลกๆนะ นี่กด C เป็นการเปลี่ยนตัวนะผมไม่ใช่เปลี่ยนตัวแบบเอา ข้างนอกเข้านะ เอาแบบตัวสำรองเข้านะไม่ใช่นะ คือแบบเปลี่ยนตัวเล่นนะครับ เกมนี้นี่มันบังคับยากกว่าฟีฟ่าผมว่านะ เพราะว่าแม่งแบบเวลามันบังคับแบบมันไม่มีตัวแบบให้กดวิ่งอ่ะมันวิ่งไม่ได้เลยดูดิอึดอาดมากอ่ะ แล้วส่งแบบส่งก็ต้องตรงตัวแบบ มาผมวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตัวอะไรไม่รู้เปิด ดิเปิดไปชิวจะมาจุบเอาโอ้จาน อันนี้แข่งกับฮิวนะครับผมยังแข่งไม่เสร็จไงเป็นไงเราล้มไปซะตาย <laughs> ตายแล้วเอา ตายแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตาย <laughs> อะไรจะตายขนาดโอ้ ตายห่าไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> สุดยอดอ่ะอ้าวจบแล้วกูแพ้เลยนะครับผม แม่งสู้ไม่ได้จริงๆเลยตัวเนี้ย มาเราจะมาพากย์เสียงฟุตบอลในแมตช์ต่อไปกันดีกว่า มานะ แมตช์ต่อไปที่เราจะได้เจอในวันนี้นั่นก็คือ ระหว่าง Dream FC กับ Roda Lado ใน Academy Division นะครับผม ฝั่ง Dream FC มี2ดาว Roda มี3มี2ดาวครึ่งก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ นี่อันนี้ฝั่งเราเป็นโฮมเราจะเอาชุดสี เอาสีแมนยูดีกว่าวะน่าแมนยูเฮ้ยแมนยูนี่มันถูกละเอ้ยไม่ใช่แมนยูนี่หว่า อันนี้มันน่าจะมีแบบเลือกทีมเหมือนฟีฟ่าได้เนาะเป็นแบบ ของพรีเมียร์ลีก เอาแบบไทยลีกมาก็ได้นะสีนี้แหละฝั่งมันเอาแบบสีสีน้ำเงินแบบนี้มาเพลมช มาแล้วครับผม ตอนนี้ เราต้องพากแบบเหมือนคุณอดิศักดิ์นินกัด สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูการแข่งขันฟุตบอลระหว่าง Dream FC กับ ฮิล ฝั่ง Dream FC เอากูอ่านไม่ทันแล้ว <laughs> ฝั่ง Roda มีกองหน้าชื่อว่าพาพาโลกลูเฮียเลย <laughs> กูไม่รู้ตอนนี้ครับกำลังเริ่มฝั่ง Roda ได้เคลียร์ก่อนนะครับผม ตอนเคลียร์ไม่ต้องมี2คนไหมหรอวะเอาแล้วครับผมวีล่าจะแยกได้หรือเปล่า โฟ ส่งไปให้ใครไม่รู้ เอานายเห็นไหมแย่งไม่ได้แย่งได้แล้วครับผม power แย่งได้ power แย่งได้ เคนครับเคนเอาจะเอามาแย่งหรือเปล่ามาแย่งหรือเปล่ามาแย่งหรือเปล่า มึงก็เลียมึงก็แย่งมั่งเถอะมึงแย่งไม่ได้เอา โอ้โหนี่ครับผมนี่มัน นอยเออร์หรือเปล่าเนี่ยฮะ เปิดไปไกลๆเลยปุ๊บวิวเป็นไงเราเปิดตรงด้วยเป็นไง นี่ส่งพอดีเอาทำไมส่งเบาจังวะมึงส่งเบาแบบนี้มึงส่งให้มดหรือไงเนี่ยฮะ ไปแย่งสิแย่งสิรออะไรล่ะ กูสไลด์ให้ขาหักเลยฟุจอบ ไอ้ ส่งเลยโอ้โหแบบว่าวดากทำไมอ่ะ เอา มีบักห่ำหอยเอ้ยเอาแย่งแล้ว โอ้โหถ้าวิ่งทันนะ <laughs> ไอประตูแม่งแบบถ้าสไลด์มันโดนไข่สุดยอด ยิงไปแล้วครับผมบึ้มไปไกลเคนเนดีนะผมเคนเนดีโอ้โหชื่อเหมือนกูเยอะ มีเคนกับเคนเนดีเอาแล้วผมเคนเนดีเลี้ยงไป เลี้ยง cover โอ้โหส่งพลาดครับผมเคนเนดีส่งพลาด เอาเดี๋ยวกูสไลด์ให้ขาหักเลย สไลด์เลย โอเคส่งให้บูเนียลนะผมบูเนียล บุกมาแล้วบูเนียลบุกมาเปิด ไกลครับผมเปิดช้ายิ่งกว่าหอยทากโอ้โหจังหวะนี้ได้หรือเปล่าจังหวะนี้ ออกไปแล้วครับผมฝั่งเราได้ทุ่มนะผมมึงยืนเหมือนมึงแบบ มึงยืนแบบเหมือนไหว้เจ้า <laughs> เราจะเอาแล้วไอ้นี่ก็เดินอยู่นั่นแหละ ทุ่มไปให้ใครละมึงอะทุ่มไปให้ฝั่งเขาทำไมนะนี่เป็นไงเราให้ขาหักเลยนี่ผมหลอกนิดนึง หลอกนิดนึงส่งให้ฟลอ ได้ไหมโอ้โหฟลอแม่งหลุด พุ่งสิเตะยิงเอ้ายิงไปทางไหนเรายิงไปดาวพลูโตหรือไงมึงอะ ไอ้ห่าไอ้โฟเว้ย แต่เราอย่าไปโทษนักเตะเลยแม่งกูบังคับผิดเองเขียนมาแล้ว อ้าวทิปหาแล้วไง แย่งเลย ยิงไปไหนเอ้ยวีล่านี่เหมือนในฮอนเอ้ยไม่ใช่ในฮอน โอ้โห กูกดผิดอ่ะ ครึ่งแรก จะจบแล้วนะเวล่าเปลี่ยนไปหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนตัว DRM Roda หมดครึ่งแรกครับผมระหว่าง Dream League ฟุตบอล กับ Roda 0-0 นะครับผม เป็นเกมที่เหี้ยมากเลยคนบังคับแม่งก็โง่ชิบหายเลย มาเรโซมาครึ่งสองครับผม ส่งไปแล้วส่งให้โรดิเกสที่ โรดิเกสโอ้โหบุกมาเอาเฮ้ยเอาอันนั้นอะบังคับไม่ได้อะ เกมหัวควายนะฮะ บูเนียวนะบูเนียวส่งให้เคนเนดีจะเลี้ยงพลาดหรือเปล่า ส่งให้ เอาส่งให้พาวเวอร์แม่งไม่วิ่งมานั่นเลยไงล่ะมึง แบบเกมแบบเอื่อยเฉื่อยมากอะยิ่งกว่าหอยทากอีก คอปเปอร์ไล่แย่งไล่เย็ดเนี่ยมึงอะมาแล้วบูเนียวเอาจะออกนี่ได้ทันเปิดทิ้งเลยเปิดทิ้งเข้าถังขยะมาโทนอินของ Roda นะครับผม คอปเปอร์เฮ้ย เปิดออกก่อน เตะมุมของ Roda นะครับผม ชิเวลมาครับชิเวล เปิดนี้เฮ้ย จังหวะนี้เปิดสิเปิดเลย โอ้โหจะกระโดดรับมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นนินจาหรือเปล่าเนี่ยฮะ เปิดแล้ว ว่างไหม ว่างเลยโอ้โหแม่งก็วิ่งเร็วจังมึงคิดว่ามึงเป็นเดอะแฟลชหรือไงฮะ โอ้โห จังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโก โรดิเกสยิงได้นะครับผม สุดยอดไปดู replay กันดีกว่าดูครับผมวิ่งอย่างสวยสองคนนี่เสือปลาจระเข้มาระหว่างครับผมจะวิ่งทันนะผมยิงไปอย่างสวยเลยเดี๋ยวเราไปดูภาพช้า เดี๋ยวเกมนี้แม่งโคตรหาตรงภาพช้านะ ดิง ดิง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 คือแม่งแบบภาพช้าแม่งเราต้องบังคับเองด้วยนะ เดี๋ยวเราซูมกันครับผม อย่างคมครับผมประตูนี่หมอยไปเลยนะครับผม ไปดู มาเป็นลูกอะไรเนี่ยอ้าว ปะสกรูออกนะผมเอาตัวอะไรเข้าไม่รู้นะ แย่งแล้วครับผมแย่งแล้ว โฟลครับผมส่งให้โฟล แล้วมึงมายืนอะไรสามคนเนี่ยมึงคิดว่ามึงเป็นสามเหลี่ยม เบอร์มิวด้าแล้วไงฮะ มาแล้วเอาก็บุกหน้ามันก็ได้นะ ไอ้ห่าเอ้ยบุกหน้ามั่งหน้าว่างอ่ะมันทำไมมึงไม่ไปล่ะ เดี๋ยวกูเลี้ยงหนีก่อนโอ้โหไปหน้าซีเอ็นอ่ะเห็นไหม อีบักห่ำหวยเอ้ย มึงทำไมล่ะ เอาสิบูเนียวมาหรือเปล่าบูโน่มาหรือเปล่านักร้อง เริ่มอัทับ เอา flow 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 เฮ้ยเคนเนดีเคนเนดีเลี้ยงแย่งได้ส่งแล้วส่งบุกซี่บุกช้าจังวะมึงอ่ะ มึงเป็นเต่าเลยนะเต่ามึง มึงไปเต่าเย็ดกับหอยทากมึงออกได้มึงใช่ไหมเนี่ยฮะ มึงแย่งนะโฟนี่โฟนี่ต้องให้โฟกู เปิดไป เอา ว้าวอีกแวะว้าวว้าวว้าว เกมนี้แม่งส่งแม่ง MCK MCK ใครวะ ยิง ขอสัก 2-0 ได้ไหมเนี่ยหรอ เอาโรสโยวัวนานัวเข้านะผม90 นาทีแล้ว ทดเวลาเท่าไหร่ ในเราเป็นฝ่ายชนะนะครับผมระหว่าง Dream FC กับ Roda นะครับผม ชนะแล้วนะครับผม โรดิเกส Man of the Match นะครับผม เรามาดู อันนี้กันดีกว่าระหว่าง เรามาดูอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ possession เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบข้อมูลนะผม total shot เป็นช็อตนะครับผมเป็นช็อตแบบได้ยิงอ่ะได้จังหวะยิงแต่ยิงไม่เข้าหรือเข้าเนี่ยแหละ ฝั่งของ Roda มีจังหวะได้ยิง1ครั้งแต่ไม่เข้า ฝั่งเรามีจังหวะได้ยิง2ครั้งไม่เข้า1ครั้งเข้า1ครั้ง shot on target นั่นก็คือลูกยิงเรายิงได้1ลูก corner มุมฝั่ง Roda ได้1ครั้ง pass คอมการส่งนะครับ เราการวิ่งหรือส่งเนี่ยแหละหรือการผ่านอะไรอย่างเนี่ย ฝั่ง Roda ครองบอลน่าจะครองบอลนะผม 77% นะผมฝั่ง Roda 77% ฝั่งเราครองบอลได้ 62% นะครับผมฟาวไม่มีนะผม yellow card หรือใบเหลืองไม่มีนะผมทั้งคู่ไอ้นี่ไอ้รูปสนามเนี่ยมันเป็นขี้หรือเปล่าเนี่ยดูดิ <laughs> เหมือนขี้มันเป็นเซ็นเซอร์ขี้อ่ะสุดยอด โรดิเกสเราเป็นคนยิงนะครับผม สุดยอดเลยมันน่าจะปรับเวลาได้นะ นะครับผม win match ได้ตังมากี่ได้ตังมา17 บาทไอ้ห่าไอ้เหี้ยแม่ง กูแข่งสัก90 นาทีได้17 บาทเนี่ยนะ ค่าตัว17 บาทไอ้ห่า เหี้ยแม่งฮาวอ่ะ มา continue เลยอะไรเนี่ย information จัดไปสิ อ๋อนี่ไงซื้อตัวดีกว่า กัสตาโว อะไรบิกเลีย พาลาดิโน เคนเนดีวอลเลส เอาไหนเมสซี่กูล่ะเมสซี่กูหายไปไหนล่ะออกฟอร์ด โจต้า กูขอเลเบอรี่ก็ได้นะ โอ้โหถ้ามีโรนัลดินโญ่ดูนี่มีนี่กลัวกูตายว่ะสนามไม่แหก กูยังไม่นั่นดีกว่าวะไปเถอะไปเถอะโอเคผมคลิปนี้เป็นการแข่งขันของ ทีม Dream FC กับ Roda นะครับผม สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมา พาติกทีนะครับผมกับ DMFC นะจะมาสู้กันนะครับผมแล้วก็จะพากให้ดูด้วยดูซิว่าจะพากเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผมเอ้ยไม่ได้ดูคลิปนี้ได้ดูคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ